ก็เรื่องราววันนี้เหรอ ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะม่อนเป็น exhibition เนาะแต่ว่าอย่างคุณแม่ตุ้มเนี่ยเขามาแล้วเป็นคนแรกเลย
Exhibition ของเรา
เวลาพี่แต่งหน้าเนี่ยพี่จะคิดเลยว่าพี่ไม่ได้มาแต่งหน้าพี่มาวาดรูป
ณวันนี้เราก็ไม่คิดเขาจะเป็นคนปิดศักราชเราโชคดีมากที่ได้แบบพี่ณัฐประกอบอะมาเหมือนเป็น director ให้อะพี่ณัฐแบบเป็นคนดูแลภาพรวมทั้งหมดแต่คราวนี้เนื่องจากงาน exhibition อะมันเป็นเรื่องของ concept งานจริงๆก็กลายเป็นคุณแม่ก็ต้องมาปิด
มาปิดไม้
ซึ่ง จะถามว่าผิดคาดไหมเมื่อเช้ามาก็มานั่งนึกเนาะเรากะให้เขามาเปิดเพื่อที่จะกระตุ้นสุดท้ายนางก็มาปิดแล้วก็เต็มเหนียว
ก็ไม่ได้แตกต่างจากครั้งที่แล้วมากนะคะ พี่ก็ยังยึดแนวทางลักษณะ makeup ที่เป็นลักษณะของ painting อยู่ เพราะว่าก็เป็นแขนงหนึ่งของ makeup ก็ถนัดแนวนี้ด้วยเนาะอันแรกอยากพูดถึงน้ำหนักกับเส้นนะคะ แล้วก็สี
แล้วเห็นแอบมีแบบใช้ลิปของรัน paint บนใบหน้าด้วย
ใช่ใช่ก็มีลิปสติกอันแรกอ่ะพี่ก็สีก็ออกแนวโทน earth earth เพราะอันแรกมันเป็นเรื่องของน้ำหนักเพราะสีอันนี้พี่ดูแล้วว่าเป็นลักษณะของน้ำหนักได้เพราะจะอมน้ำตาล ก็เลยเอามาช่วยไปอันแรกนะแล้วก็ใช้รองพื้นของรันทุกอันเลยเป็น base ข้างล่างก่อน แล้วก็ paint อะไรของพี่ก็ใส่ลงไป จริงๆ makeup เนี่ยมันเริ่มจากน้ำหนักกับสี แล้วก็เส้นแค่นั้นเองอ่ะพอเอามารวมกันก็เป็นเรื่องเดียวกันเหมือนคำว่า eye shadow shadow แปลว่าเงา เงาก็คือมีตั้งแต่เทาอ่อนถึงเทาเข้มจนถึงดำเพราะนั้นพี่ก็เลยจับตัวเนี้ยมาเป็นของเซตแรกแล้วพอเอาเส้นเข้ามาเกี่ยวเมื่อกี้พูดถึงน้ำหนักนะพอเอาเส้นเข้ามาเกี่ยวปุ๊บก็เลยนึกถึงปิกัสโซนึกถึงเส้นของเขาที่จะเอามาวาดบนใบหน้ายังไงอะไรเงี้ยให้มันดูแบบมี tricky นิดนึงให้มันดูน่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะผสมกับน้ำหนักก็จะเป็นอันแรก
ตอนเห็นภาพอะคิดว่าเป็นภาพวาดเลยนะ
จริง
ไม่ได้คิดว่าเป็นแบบ
จริง
makeup ที่แบบ
อย่าง
ทั่วไปคือเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้หนูไม่ได้เกิดมาแบบเห็นอะไรแบบเนี้ยพอมาเห็นในรูปแล้วแบบเออแม่เขามีเติมตรงนี้ตรงนี้เพื่อให้แบบ
ใช่ป่ะ เพราะว่าช่าง
mood and tone มันแบบสวย
คือต้องบอกนิดนึงไอ้สิ่งที่พูดมันน่าจะเป็นประโยชน์เนาะอย่างบางคนน่ะตัดสินจากการที่มองแค่ตรงนี้แต่ช่างหรือเวลาเราทำงานจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องตรงนี้เราทำมาเพื่ออยู่ในกล้องคุณแม่เขาก็แต่งตรงนี้ใช่แต่ภาพเขาอ่ะคือภาพที่อยู่ในกล้องเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เขาลงไปอ่ะลงเพื่อที่จะสำหรับอยู่ในกล้องการใช้จินตนาการที่ทะลุเวลาไปสิ่งที่กำลังจะไปเจออยู่มันเป็นเรื่องสำคัญก็เหมือนเราก็ต้องมองภาพสำเร็จเอาง่ายๆคือเขามองภาพสำเร็จแล้วว่ามันจะต้องออกไปเจออะไรแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่คนที่ทำงานเกี่ยวกับ makeup มานานแล้วมัน เหมือนคนจะบอกว่าตรัสรู้แล้วอะมันลืมการแต่งหน้าที่จะต้องแบบจบที่ดัดขนตา จบที่ปัดแก้มแบ๊วแบ๊วทาปากสีชมพูนมอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นในเรื่องของงานศิลปะอย่างของคุณแม่เนี่ยมันน่าจะอยู่บนแคนวาสแต่อันนี้มันมาอยู่บนใบหน้ามนุษย์ มันมหัศจรรย์มาก ถ้าคนที่เรียนศิลปะมาเนาะในแสงเนี่ยมันมี7สี เขาสามารถลงไฮไลท์เป็นสีชมพูสีอะไรซึ่งมันมองอีดอกยิ่งกว่าดีไอคนเห็นผี
ใช่มันจริงจริงใช่ใช่ครับ
ก็คือเขามองสีที่อยู่จากแสงแล้วเขาถ่ายทอดมาให้มองเราเห็นด้วยตาเปล่า
เขาทำได้
ซึ่งจริงๆพวกนี้ตาเปล่ามันมองไม่เห็น แต่เนี้ยใครฟังคำนี้อาจจะต้องย้อนไปดูในเรื่องของไอ้วิทยาศาสตร์ก็กลับไปเรียนวิทยาถึงบอกว่าใครที่คิดว่าแต่งหน้าแล้วได้เงินแล้วไม่ต้องเรียนหนังสือคิดผิด อันนี้มันสำคัญมาก มันไม่ใช่ว่าเด็กๆอาจจะคิดว่าฉันแต่งหน้ามีเงินแล้วฉันไม่ต้องกลับไปเรียนหนังสือ ถ้าจริง ๆ ความรู้มันเป็น background ของเราที่มันจะออกมาในการทำนี้ เพราะฉะนั้นน้องๆหลาย ๆ คนที่อันนี้ย้ำเลยยังไงก็ต้องเรียนหนังสือ ประสบการณ์มันเป็นเหมือนศิลปินมันก็เป็นคนที่เล่าประสบการณ์ตัวเองผ่านให้มันออกมาอยู่ในผลงานนั่นแหละ อย่างบางทีไปเจองานของช่างแต่งหน้ากับคนที่แต่งหน้าสวยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่แต่งหน้าโดยมีการถ่ายทอดหรืองานมีวิญญาณมันอีกเรื่องหนึ่งแล้วมันความมีเสน่ห์มันแตกต่างกันตรงนี้ฝากไว้คิดไอ้ตรงนี้เนาะ
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
สำคัญมาก
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติเปิดไฟให้กูหน่อยไหม
หน้ากูต้องดำแน่เลยอ่ะ มีไฟไว้ทำไมไม่เปิด เออ งงมาก
เอาตอนวีนออกไปด้วย <laughs> หมายถึงเอาออกอากาศอ่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอันสูงสุดนะคะจากช่างผมคุณเซโกะและสไตลิสต์นะคะพี่คนทีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยังไงคะ
วันนี้ก็
ได้มาเละเทะในทอดปลานิน
อ๋อไม่เละเทะก็คือเท่า concept เนาะพี่ตุ้มก็ paint เป็นแวนโก๊ะโกแกงก็เป็น artist แล้วก็พี่นัทก็ทำ background อะไรดีมากเลยพี่ก็มา support ในส่วน styling มีดอกไม้อะไรมา มีส่วนของปิกัสโซอะไรเงี้ยก็ทำให้ดู modern ดอกไม้ที่ตกแต่งก็ทำให้มันแบนลงไม่เป็น3มิติเป็น2มิติขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพี่ตุ้มก็จะ paint อะไรก็เพิ่มเติมก็สวยงามอย่างที่เห็นนะครับสนุกมากมันเป็นงานที่เราชอบอะแล้วก็ทีมงานก็เห็นกันอยู่เนาะคุณชินมันก็เลยแบบกลมกลืนค่ะพี่เซโกะก็มาได้คิวทอง
คนชิน จริงพี่เก่งมากเรียกดิวคิวคนนี้มาได้
ดูดิวันนี้คนเนี้ย
ค่ะ
ผมยากไหมครับวันนี้ผม
ไม่ยากค่ะ
ยังไงคะ
สบาย ก็สบายสบายค่ะแบบทำงานกับพี่ตุ้มค่ะ อ๋อพี่นัทเลยค่ะ <laughs> ไกลมากเลยคุณน้อง <laughs> หรอ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะครับ
วันนี้เนี่ยตอนแรกเราคุยกันจริงๆนะฮะผมอ่ะ รู้จักสไตล์ของพี่ตุ้มเขาอยู่แล้วนะฮะว่าเขาจะเป็นแบบ paint ฝีแปรงฝีแปรงแล้วก็imaginative นะฮะแล้วก็ Artistic อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นฝีแปรงเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะนึกถึงอะไรที่มันไม่คมชัดนักเพื่อที่จะให้สีและตัวฝีแปรงเนี่ยมันไม่ได้เห็นชัดมากนะครับเหมือนเวลาที่เราไปดูภาพเขียนเราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะไม่โฟกัสคือมองเข้าไปจนใกล้ๆมันมีแต่คนที่อยากจะเห็นฝีแปรงและจะศึกษาเท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วเราดูเพื่อให้ได้ mood หรืออารมณ์ของภาพนั้นๆเราก็จะถอยออกมาหน่อยเพื่อจะดูภาพรวมที่ artist เขาตั้งใจส่งเสริมมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะนึกถึงหนึ่งก็คือ contrast ของสีวิธีการที่จะทำยังไงที่จะถ่ายให้ contrast ของสีมันชัดเจนเพราะพี่ตุ้มเนี่ยเวลาที่เขาใช้สีเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเยอะไงฮะถ้าเราให้ contrast น้อยเนี่ยมันก็จะกลืนกันมันก็จะไม่เห็นชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วประกอบกับว่าเราอยากให้ฝีแปรงเนี่ยเส้นมันไม่คมเส้นมันจะบวมๆหน่อยเพื่อที่จะให้มันดูเบลอไม่ชัดนักให้มันได้ mood อารมณ์ของภาพเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนอันที่สองก็จะพูดถึงสีล้วนๆเลย สังเกตไหมว่าสีมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง อันแรกก็เริ่มจาก paint เบาๆก่อน เป็นเส้นก็ได้ แรงบันดาลใจจากศิลปิน vincent van gogh นะคะ แล้วตอนแรกพี่ก็คิดถึงโกแกงอีกคนหนึ่งคือเขาเป็นเพื่อนกัน ก็ตอนแรกก็อยากจะทำว่าข้างล่างเป็นสีส้มข้างบนสีน้ำเงินดูมันตัดกันดีเป็นคู่สีที่ตัดกัน แต่ตอนนี้พอมาอยู่ตรงงานจริงๆแล้ว เรากลัวว่าเดี๋ยวจะเยอะไป ก็เลยแค่เบาๆก่อนเอาเป็นเส้นมาขึ้นมาเป็นหลักก่อนอันดับแรก อันแรกก็ไล่เส้นไปก่อน พออันที่สองถึงใส่สีขึ้นมา สีก็จะเห็นว่าน้ำเงินส้มเหลืองอยู่ด้วยกันยังไง คือศิลปินคนนี้เขาเป็นแบบลักษณะของสีจริงอ่ะ คือไม่มีสีผสมเลย พี่ก็เลยลองดู <laughs> เป็นก้อนๆ ก็เป็นลักษณะอย่างที่พี่ชอบอะค่ะ
พอได้เห็นภาพแล้วออกมาเป็นตามที่ตั้งใจไว้ไหมคะ
เกินตั้งใจ เพราะว่าได้คุณนัทเนาะ คุณนัทนี่แบบสายตาแบบ คมกริบยิ่งระดับเทพอะเอางี้แล้วกันนะคะก็ยิ่งพอมาอยู่ตรงนี้ยิ่งสวยแสงเงาอะไรเงี้ยขึ้นยุบค่ะ
คือจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นภาพเขียนมากนักนะฮะเพียงแต่อยากจะให้วิธีการเล่าเรื่องผ่านการแต่งหน้าของพี่ตุ้มเขาเนี่ยมี character ที่ชัดเจนแล้วก็ออกมาอย่างที่เขาอยากที่จะให้เป็นมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนใหญ่เหมือนที่สัมภาษณ์ไปทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะเราก็จะรู้สไตล์ของแต่ละคนแล้วเราก็อยากที่จะให้รูปนี้มันไม่ใช่ exhibition ของผมนะฮะมันอยากจะให้มันเป็น exhibition ของช่างแต่งหน้าแต่ละคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเน้นก็คือว่าเราต้องทำให้ character ของแต่ละคนเนี่ยชัดเจนที่สุดเท่านั้นเองครับ ผมก็รู้สึกดีมากเลยที่คราวนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนได้ทำงานด้วยแล้วก็ได้ใช้สิ่งที่เรารู้จักเขามาทำให้งานของเขามันดูเปล่งประกายที่สุดนะครับนั่นคือความต้องการนะฮะจริงๆจากใจจริงเลยแล้วก็เหมือนกับว่าเรามาถึงแล้วเราก็ใช้ประสบการณ์ ความสัมพันธ์ส่วนตัวความรู้จักสไตล์แต่ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมาช่วยให้สิ่งเหล่านี้มันให้เห็นว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ แต่งตาแต่งแก้มแต่งปากโดยเฉพาะยิ่งยุคสมัยนี้ที่ใครๆจะทำอะไรก็ได้แล้วเนี่ยคุณอยากจะแต่งอะไรก็ได้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนใน 7-8 ท่านที่มาทำให้แรนคราวนี้เนี่ยคือด้วยทางรันเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะให้คนที่เห็นรู้สึกถึง แรงบันดาลใจสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเอาไปต่อยอดต่อไปหรือแรงบันดาลใจให้ทุกคนใหญ่ยั้งเวลาที่เรามีไอเดียอะไรแล้วเวลาคิดเนี่ยคิดไปให้สุดแล้วค่อยตกมันลงให้อยู่ในความพอดีของแต่ละงานไปมันจะดีกว่าที่เราจะคิดว่าแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วแล้วมันก็จะไม่ได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็อยากจะฝากไว้ซึ่งเด็กๆยุคนี้เนี่ยจริงๆก็มีความสามารถมากนะครับก็อยากจะให้เขาได้แรงบันดาลใจเลยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตอนนี้งานทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็จะพุ่งไปที่ประเด็นโซเชียลมีเดียซึ่งพอโซเชียลมีเดียก็จะไม่ค่อยเห็น detail อะไรมากนักเด็กทุกคนก็จะไม่เน้นเรื่องของ detail หรือความคิดสร้างสรรค์อะไรมากไปกว่าคือแต่งเพื่อที่จะดูดีในไฟล์เล็กๆในจอเล็กๆในมือถืออะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นก็อยากจะให้ทุกคนว่างานเล็กๆเหล่านั้นมันก็มีความสำคัญถ้าเราหัดคิดให้ใหญ่แล้วก็ตกมันลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ตุ้มอยากฝากอะไรถึงนิทรรศการครั้งนี้บ้างครับให้คนมาเชิญชวนคนมาชมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
สวยงาม โอ้โห พี่ว่าต้องมาใช้คำว่าต้องมาอย่างน้อยเนี่ยนะมาศึกษางานก็ได้นะคะอย่างรุ่นน้องๆมาก็ศึกษางานว่าเอ๊ะระดับแบบเนี้ยพี่ยังไม่ได้มาพูดชมตัวเองนะหมายถึงว่าทุกท่านที่มาเท่าที่พี่เห็นน่ะคือระดับแนวหน้าทั้งนั้นเลยแล้วก็คือ สุดยอดแล้วอะก็อยากให้มาชมงานว่าแต่ละคนมีสไตล์ยังไงมีแนวคิดยังไง ทำงานยังไงผลงานถึงออกมาอย่างนั้นคืออยากให้สังเกตให้มากๆเพราะการสังเกตเนี่ยจะทำให้น้องๆเนี่ยเก่งขึ้นไม่ใช่มองอุ้ยสวยไม่สวยสวยไม่สวยอย่าใช้อันนี้ตัดสินใจให้มองว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้ต้องคิดอันนี้ลึกๆนะคะเราถึงจะได้ประโยชน์อันนี้คืออยากให้มาชมมาดูว่าศิลปินทุกท่านที่มาเนี่ยเขามีแนวคิดยังไง เขามีแนวการ30 หรือ 40 กว่าปีที่เขาทำงานมาเนี่ยมันออกมาเป็นงานวันนี้ที่คุณนัทถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันสะท้อนตัวตนของเขายังไงบ้างคืออยากให้น้องๆเนี่ยมีสไตล์ของตัวเองเพราะว่าสไตล์เนี่ย มันจะบ่งบอกตัวเราเองว่าเราทำงานยังไง ถ้าน้องๆทุกคนแต่งหน้าสวยงามทุกอย่างก็จะผ่านไปก็พูดง่ายๆเหมือนภาษาสมัยใหม่อะเนาะต้องมีลายเซ็นนิดนึงว่า เราจะต้องทำยังไงให้มันเกิดตรงนี้ขึ้นมา
ฝากนิทรรศการอันนี้นะฝากน้องๆมาแล้วก็ได้มาดูอย่างน้อยอ่ะมาแล้วถ่ายเก็บหรือดูทอดปลานินย้อนวิธีการลงฝีพระหัตถ์ฝีแปรงไป
จริง ใช่ครับ จริง
exhibition ถ่ายแล้วเก็บเพราะพี่ป้อมบอกเลยว่าโอกาสที่จะมาพี่ณัฐประกอบต้องขอบคุณมากพี่ก้อยเนี่ยขอบคุณมากมาจนแบบไม่รู้จะยังไงอ่ะพี่ณัฐเองตัวพี่ณัฐมาโดยที่ไม่ได้คิดมูลค่างานแบบนี้กูไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่แล้วไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่ทำออกมาที่เขาอยากทำเขาอยากถ่ายทอดไม่มีแล้วแล้วน้องๆทุกคนควรมาดูมานะถ่ายเก็บเพราะงานแบบนี้แทบจะไม่ถ้าไม่มีคนคิดก็ไม่มีคนทำอีกแล้วฝากเลยนะครับ
ใช่ครับ
11-18 กรกฎาคมที่ M Quartier นะคะชั้น M เดินจากรถไฟฟ้าเข้าไปอยู่ซ้ายมือณบัดนาวเลยแล้วก็มันนอกจากเรื่อง makeup มันเป็นฝีมือของพี่ณัฐประกอบใครที่ชอบพี่ป้อมนะบอกเลยว่าการทำงานที่ทุกวันนี้นะส่วนหนึ่งได้มาจากประสบการณ์การทำงานกับพี่ณัฐเพราะพี่ณัฐเป็นคนแบบทำงานแล้วเล่าเรื่องแล้วมีที่มาที่ไปพี่ณัฐเขาจะเน้นเรื่อง emotion ในการทำงานมากแล้วรูปมันออกมามันมีบอกไม่ถูกมันมีชีวิตคือมันได้ทั้งภาพถ่ายด้วยได้ทั้งฝีมือการแต่งหน้าด้วยแล้วก็ระดับขั้นสุดของประเทศแล้วกันเพราะทุกคนทั้ง7คนน่ะทำงานตั้งแต่พี่ป้อมเข้าวงการมาเป็นเด็กตัวน้อยได้แต่งหน้าวันละ500บางวันฟรีหักค่ารถและเหลือ200ก็มี ตั้งแต่สมัยนั้นน่ะแล้วทุกคนพี่ป้อมก็เราอาจจะไม่ได้แบบถวายดอกไม้ธูปเทียนแพครับให้เขาเป็นอาจารย์เป็นเรื่องเป็นราวแต่โดยส่วนตัวพี่ป้อมทุกคนเหมือนเป็นครูเราหมดเพราะว่าการที่เราได้ดูเราได้เห็นงานการที่เราได้มองงานเขาแล้วเราเอากลับมาทำนั่นถือเป็นครูเราแล้วแล้วทุกวันนี้พี่ป้อมก็มีโอกาสได้แบบตอบแทนครูซึ่งมันเป็นสำคัญมากฝีมือเราหรือสไตล์เราได้มาจากเขาเกือบทุกคนเลยตรงนี้พี่ป้อมก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากงานดีๆนะครับช่วยกันเผยแพร่แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะคะต้อง
ต้องขอบคุณ RAN Cosmetic ค่ะที่แบบรวม7เทพให้กับเราเนาะ
ถูกต้อง
ทุก EP เลยก็มีแป้งรันเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ถ้าไม่มีแป้งรันก็ไม่มีผลงานดีๆออกมาแบบนี้แน่นอน
สนับสนุน โปรเจกต์นี้ จริงเนาะก็
ใช่ค่ะ
ฝากไปดูชมแชร์แล้วก็เผยแพร่แล้วก็ฝากอุดหนุนแป้งรันด้วยนะครับ
ใช่ ก็ก่อนถึงวันงานนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องทอดปลานินด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันงานว่า
สวยๆกันเนาะ
ภาพมันจะเล่าเรื่องราวยังไงของแต่ละศิลปินนะคะฝาก
แล้วไปดูแล้วก็
จริง
ด้วยค่ะ
มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย่
ใช
จริงๆวันงานฉันอยากจะมีแฟชั่นโชว์เลยด้วยซ้ำ
ว่าเป็นยังไง อ๋อต้องมีอยู่แล้วค่ะ
เดินกันเอง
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 ไม่ใช่ เดี๋ยวจะหลอกล่อให้แม่มาแต่งคนละหน้าดี
ถูก ถูกต้อง
เพราะว่าเราไม่มีหนังสือแจก
ไม่มีหนังสือแจก
ให้มาดูรูปกันเลยวันงาน
มาดูของจริงเลย
ของจริงอะไรอย่างเงี้ย
รอติดตามรอติดตาม
อันนี้น่าสนใจมากันเยอะๆนะจ๊ะ
เจอกัน
บ๊าย บายค่ะ
bye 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 bye